สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎกันก่อนเลยว่า คนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเดือนพฤษภาคมความรักเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้า กับไพ่ The Hangman ส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกรกฎเนี่ย มันมักจะได้ อ่ามันมักจะได้สานความสัมพันธ์ในรูปแบบของการเป็นเพื่อน มากกว่าที่จะเป็นความรักแบบคนรักนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ตัวคุณเองด้วยนะที่ไม่ค่อยสนใจอะไรใคร แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยเก็บรายละเอียดอะค่อนข้างที่จะมองข้ามบางทีมีคนเข้ามาแอบรักแอบชอบแอบปลื้มคุณอะคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ และเท่าที่ดูเนี่ยคนที่แอบรักแอบชอบคุณเนี่ยก็น่าจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานของคุณเองนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณเป็นวัยเรียนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพื่อนในที่เรียนของคุณเอง แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยมีเสน่ห์อะไรมากนัก อาจจะไม่มีคนสนใจ จริงๆแล้วมีนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนละเอียดอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ยมีคนหมายปองนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าถามว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมอ่ะมันจะมีใครเข้ามาให้สานความสัมพันธ์ไหมสำหรับคนโสด เรามองว่ายังโสดต่อไปก่อน เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นไพ่แห่งความโดดเดี่ยว เป็นไพ่แห่งความโสด แต่ว่าเป็นการโสดที่ดูแลตัวเองได้ ไพ่สเตรนคือการที่คุณยังใช้ชีวิตได้ดี ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใคร ส่วนคนใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่มีเข้ามานะ อาจจะมีแต่คนที่เข้ามาสร้างความปวดหัวให้กับคุณ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการประชุมการสัมมนาหรือการเจอสังคมใหม่ๆก็จริง แต่ว่า คนเหล่านั้นนะคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขา คุณอาจจะเห็นเขาแค่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อน การทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีโมเมนต์หวานๆเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคนโสดโสดไปก่อน แต่ถ้าถามว่ามีคนแอบชอบไหม มี แต่ด้วยลุคของคุณนะคะ ไพ่สเตรนเนี่ยก็คือลุคดั่งนางพญา หรือเรียกง่ายๆคือเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่ง ไม่ค่อย friendly กับคนอื่นมากนัก หรือว่าเป็นคนหน้าดุ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าหา เพราะเขาไม่รู้ว่าการเข้าหาของเขามันจะทำให้คุณเนี่ยพึงพอใจไหมนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ King of Pentacles King of Pentacles เนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนบ้างานมากๆ ไม่ค่อยใส่ใจคนรักสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่สนใจแค่ในเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะฉะนั้นคนที่มีประเด็นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันคุยบ้างไม่คุยบ้าง แล้วคุณเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงอยู่แล้ว หรือว่าบางคนไม่ใช่คนโลกส่วนตัวสูงหรอกไพ่ King of Pentacles ก็คือไม่ชอบความสัมพันธ์ที่จะต้องมานั่งพยายาม คุณไม่ชอบอะไรแบบนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนเจอความสัมพันธ์ที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็คุยคุยหายกันมาโดยตลอดนะคะ แต่ก็อยู่ด้วยกันมาในระยะเวลานาน หรือเรียกง่ายๆคืออยู่ในวงโคจรของชีวิตซึ่งกันและกันน่ะมาเป็นระยะเวลานาน ทีนี้เนี่ยพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups เนี่ยแสดงว่าจริงๆคุณก็ถูกใจเขา แต่เป็นคนปากแข็งหัวแข็ง เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความจริงว่าเอ้ยฉันชอบเขานะ จะเป็นคนที่ลุกดูนิ่งๆ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองไม้เท้าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอ่านใจคุณไม่ออกและอาจจะมีตัวเลือกเข้ามา หรือบางทีเนี่ยความน่าเบื่อของคุณ การพูดคุยของคุณมันมันเหมือนเป็นเรื่องเดิมๆอะค่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามา มันทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากมองหาตัวเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมา และในตอนนี้เนี่ยจริงๆเรามองว่าทั้งคู่มีคนใหม่เข้ามาแหละ เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานั่นหมายถึงตัวคุณเองก็มีมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ตัวเขาเองก็มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่มีประเด็นด้วยเนี่ยมันน่าจะอยู่ในสภาวะของคนคุยแต่คุยมาเป็นระยะเวลานานความสัมพันธ์ก็ไม่ได้คืบหน้า และในตอนนี้มันดันมีบุคคลเข้ามาเพิ่มอีกในความสัมพันธ์ ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีพฤษของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญแสดงว่าคุณก็ยังชิลๆอยู่ ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะ มีคู่แข่งหรือไม่ได้รู้สึก กลัวการหายไปของใครเลย ในตอนนี้เรามองว่า คุณกลัวไม่มีเงินมากกว่ากลัวไม่มีความรักซะอีกอะเพราะฉะนั้นคนที่มีประเด็นเนี่ยเรามองว่าคนที่เป็นฝ่ายร้อนใจอะน่าจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะไม่ไม่น่าจะใช่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเพราะดูเหมือนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอะใช้ชีวิตแบบชิลมากๆใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยมากๆเรื่อยๆมากๆในตอนนี้เหมือนคุณขยันเก็บเงินไม่ได้มีโมเมนต์ของความหวานขึ้นมาเลยหรือแทบจะลืมเขาไปเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นความเคยชินน่ะ ไพ่ The Hierophant เนี่ยมันเหมือนเป็นความเคยชินทั้งคู่เหมือนเป็นคนที่
เคยชินกับการมีกันอยู่อะค่ะ แล้วอยู่ด้วยกันในรูปแบบของการเป็นที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าทั้งคู่ชินกับการมีกันอาจจะสนใจกันค่อนข้างน้อย และในตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณเองเนี่ย เหมือนต้องการการตัดสินใจมากกว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเหมือนคุณต้องการการตัดสินใจว่า ในตอนนี้เนี่ยคุณควรเลือกเขาไหม เพราะว่าท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็อาจจะดูนิ่งๆไป อาจจะดูเมินๆขึ้นไป และตัวคุณเองก็มองว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนดี และไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเราถามในรูปแบบของการที่ว่าปัญหาของคุณคืออะไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบนั่นหมายถึงคุณไม่มั่นใจว่าคุณควรเลือกเขาหรือเปล่า เพราะว่าใจหนึ่งก็รู้สึกว่าคุยกันมานาน อีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เติมเต็มกันมากขนาดนั้น ทีนี้เนี่ยพอมาดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ หกดาบ มันคือการห่างกันออกไปเรื่อยๆ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เริ่มที่จะห่างแล้วนะ กับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เขาเริ่มมีการห่างออกไปเรื่อยๆ แล้วคุณเองเนี่ยกำลังรู้สึกว่าภาวะพะวงเหมือนกัน อ่ะ นี่คือไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะคะ ไพ่สุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบ ความสัมพันธ์เริ่มมีการห่าง แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อการแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มดูที่ชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Wands ไพ่ใบที่สองนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วย เรามองว่าในตอนนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอ่ะ เรามองว่าตัวคุณเองอ่ะสนใจในเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าเรื่องความรักซะอีกนะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมา มันคือการชินกับการมีกันอยู่ ความรู้สึกของคุณยังรู้สึกว่าอ่ะมันก็เป็นแบบนี้มาโดยปกติ คุยกันแบบนี้มาโดยปกติค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star เรามองว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ยไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์เลย ใช้ชีวิตแบบชิลๆ ชิลมาก เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เห็นกันอยู่ตลอดเวลาโดยไม่รู้สึกอะไร โดยไม่คิดอะไร โดยไม่รู้สึกว่าจะต้องแคร์อะไรมากมาย ไพ่ต่อมาไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups เนี่ย มันคือการที่คุณอาจจะละเลยเขาไปค่ะ คุณอาจจะละเลยเขาไป และไพ่ต่อมาเนี่ย ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Wands นั่นหมายถึงคุณเริ่มรู้สึกว่าอีกฝ่ายอะเริ่มงอแงในความสัมพันธ์แล้ว เหมือนเขาน่าจะถามอะไรคุณมาเพื่อเป็นการให้คุณตัดสินใจหรือตอบรับความรักของเขา เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณแคร์เขาน้อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยที่จะตอบรับหรือว่าไม่ค่อยที่จะมีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาเกี่ยวกับความรู้สึกที่เขาให้ไป เพราะฉะนั้นในมุมของคุณเนี่ยในตอนนี้เรามองว่าคุณโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะค่อนข้างงอแงกับคุณแล้ว คราวนี้เรามาดู energy ของอีกฝ่ายนะอ่ะไพ่ใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย แสดงว่าตัวคุณเองก็มีแอบกังวลเหมือนกันว่าเขาจะหายไป ส่วน energy ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ หนึ่งถ้วย นั่นหมายถึงเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังมากขึ้น เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันสามารถ อบกอดเขาได้ สร้างความอบอุ่นให้กับเขาได้ แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆให้แก่กันได้ ไพ่ที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Wands แต่เขากลับรู้สึกว่าตอนนี้คุณเลือกงานมากกว่าเขาอีก บางคนห่างไกลกันถึงขนาดที่ว่าคนละประเทศเลยนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา เขาเข้าใจในโมเมนต์ของคุณว่าคุณเป็นคนบ้างาน คุณเป็นคนสนใจเรื่องงาน แต่ทีนี้เนี่ยพอขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้เขารู้สึกว่าเขาเป็นมุมมืดในความสัมพันธ์ ที่ไม่ค่อยได้รับการยอมรับหรือเปิดตัวสักเท่าไหร่ และในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยู่คุณก็มองไม่เห็นเขา เหมือนเป็นอะไรที่ดูไร้ตัวตนในมุมมองเขาค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles เขาเริ่มชินกับการที่อยู่คนเดียวหรือเรียกง่ายๆคือ การมีคุณอยู่ แต่เขากลับรู้สึกว่าเขาเหงาเหมือนเดิม เขาเหมือนอยู่คนเดียวแล้วเขาชินมากขึ้นทุกวัน ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เหมือนถูกลดระดับลงอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนมากกว่า และมันทำให้เขาชิน ตอนนี้ดูเหมือนเขานิ่งมากขึ้นนะ เขานิ่งมากๆกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อ่า คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance เรามองว่าคุณเป็นคนนิ่งมากๆเลยชาวราศีกรกฎเนี่ย ในช่วงเดือนพฤษภาคม เรามองว่าคุณก็ยังนิ่งอยู่ ต่อให้เขาจะ react อะไรต่อคุณเนี่ย คุณก็ยังนิ่ง ต่อให้เขาโวยวายคุณก็ยังนิ่ง ส่วนฝ่ายเขาอะค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands เขาเริ่มคิดแล้วนะว่าเขาควรหันหลังเดินจากไปหรือเปล่า แต่ดูเหมือนเขาเป็นค่อนข้างเป็นห่วงคุณนะ เขาห่วงว่าคุณจะอยู่ไม่ได้ ไพ่ The The Sun ที่ผ่านมามันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากๆ ซึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมอะค่ะ ไพ่ความสุขขึ้นมาในตำแหน่งปัญหา นั่นหมายถึงความสุขของคุณกำลังจะเลือนหายไปนะ เพราะว่าไพ่ The Death เอ้ย The Devil ขึ้นมา เขากำลังมีคนใหม่เข้ามา แล้วมันทำให้เขาหายเหงา ไม่เหมือนตอนอยู่กับคุณ หรือสถานการณ์อาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะ และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The World มองว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือ Five of Pentacles คนที่เคยวิ่งไล่ตามคุณ เขาอาจจะหายไป หรือสถานการณ์อาจจะสลับกัน คุณอาจจะไปวิ่งไล่ตามเขา คุณอาจจะถอยออกมา ถ้าหากว่าคุณเป็นฝั่งนั้น แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณ ในเดือนพฤษภาคมเขาจะหายไปค่ะ คราวนี้ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือน อยากแนะนำอะไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนพฤษภาคมบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Earth Magic นั่นหมายถึงอยู่ที่คุณเลือกนะ ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะไปต่อกับเขาหรือว่าเผยความรู้สึกในใจอะค่ะ ให้เขาได้รับรู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้สานต่อความสัมพันธ์ มีโอกาสได้ไปต่อในความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ เอ่อ Imagine Imagine and Mission ในตอนนี้เรามองว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอะคิดมากเกินไป อะไรที่ควรคิดกับไม่คิด อะไรที่ไม่ควรคิดกับคิดมากเกินไป เรามองว่ามันเป็นเรื่องของการที่ว่าไม่ยอมแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านะคะ ทีนี้เนี่ย ไพ่ใบที่สามนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Affirmation for Positive Change ถ้าหากว่าคุณไม่เลือกเขาอะรอดูได้เลยไพ่ Affirmation for Positive Change อะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันหนักเกินไป และเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากแบกต่อ ถ้าหากว่าคุณไม่เลือกเขาไพ่สามใบนี้ขึ้นมา เรามองว่าถ้าหากว่าคุณไม่เลือกเขาเขาจะไปแล้วค่ะ ทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าคุณเลือกได้จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมีสิทธิ์เลือก ถ้าคุณเลือกเขาคิดให้น้อยลง เขาจะยังอยู่ต่อ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่เลือกเขา ครั้งนี้เขาอาจจะไปจริงๆก็ได้นะคะ โอเค นี่คือไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถ